ไงฮะ พันสอง ยังไงครับผม สองร้อยสี่สิบ เอาแล้วสองหมื่น เอาดิ ไหลไป เอาแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไม่เรื่องไม่อยู่กับเกมวิธีแห่งกินเลนนะครับผมมา ไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไง อ่าตารางการจ่ายคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ไง ไง มาเลยครับผม ลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุยกันเลยฮะ เอาว่าวายมาสองตัว พออะไรอยู่ พออะไรอยู่แต่อันนี้หน้าหน้าออกมากอะเออหน้าออกมากก็ต้องออก สวยไหลไปก่อน เจไป อืม จะให้ออกเจหน่อยหนึ่งอะเออ มาแล้วผมวายบาน วายบานอย่างนี้เกือบครึ่งแผง ซัดไปก่อนครึ่งแผง ซัดไปก่อนครึ่งแผง กินเลนเอาเรื่องนะ อืม ไม่มา ทีนี้ไม่มาก็คือไม่มาเลย ไม่มาก็คือไม่มาเลย ไม่มาก็คือไม่มาเลยอ่ะ ไปครับผมสิบที ไม่มาก็คือไม่มาเลยเนาะเออ มาหน่อย เออ วายจะเข้าก็ไม่มีเข้านะ บทจะเข้าก็ไม่อยากเข้าบอกวาย ผมเมื่อกี้ช่วงแรกไหลจัด ช่วงปลายเริ่มแผ่ว เฮ้ยแผ่วจริงนะแผ่วจริง เฮ้ย แผ่วจริงแผ่วจัง เออ อย่าแผ่วอย่าแผ่วเออ อย่าแผ่ว อย่าเออพันสี่เอ้ยพันหนึ่งร้อย มันต้องอย่าแผ่วดีต้องอย่างนี้เออ มันต้องอย่าแผ่วแผ่วทำไมอะ เจออกมา เดี๋ยววายเข้าอย่างนี้ด้วยเจมาชัวร์นี่ไงครึ่งแผงไปก่อน เอาดิ แล้ววายมาอีก เต็มแผงเลยเปล่าหมื่นสี่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอ้ย มาแต่แนวสวยๆว่ะแบบเมื่อกี้อะแนวสวยๆเลย โอ้โห ออกแน่เงิน เงินออกหน่อยวายมาแล้วเงินต้องออกแล้วแหละเป้งห้าพันสี่นึกว่ากะขึ้นหมื่นเมื่อกี้ แล้ววายมาเต็มแผงอีกหรือเปล่าไม่เต็มสี่พันสาม หกสิบ เอาขาดตัวเดียว โอ้โหไม่มา ขาดตัวเดียวก็ไม่ให้แม่ ไปครับผม ยังไงฮะ พันสอง ยังไงครับผม สองร้อยสี่สิบ เอาแล้วสองหมื่น เอาดิ ไหลไป ไหลไปไปไหลไปไป ไหลไปไปพันหก อือหือ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมไม่ของจริง เนี่ยช่วงแรกไม่มามาช่วงปลาย